คอดี้บียอน ถั่งเช่าของคุณเพื่อคุณและคนที่คุณรัก
ปีกกลองการเมืองเชิดฉิงขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่รู้สึกแบบคันไม้คันมือเหรอคะ
ถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ไม่อยากจะไปรับตำแหน่งอะไร
ถ้าได้คุณกรณ์กับพวกมาเนี่ยก็แปลว่าคุณสุวัจน์จะบุกกรุงอีกครั้งหนึ่ง
ก็ก็ การจะเป็นพรรคการเมืองของประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีสสกทม
คำถามก็คือว่าเรายังต้องเกี่ยวกับพลังของกลุ่มสามปอไหมคะ
เมื่อทุกอย่างเนี่ยเราให้พี่น้องประชาชนตัดสินนะผมอยากเห็นการเมืองยอมรับผลการตัดสิน
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Top Talk ทาง Top News นะคะค่ำคืนของวันนี้ค่ะ เราเจอกันกับแขกรับเชิญของเรา คุณสุวัจน์ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนา สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็ไม่ได้เจอคุณสุวัจน์นานมาก นานๆทีเลยจะออกมาต่อสื่อมวลชนน่ะนะคะ หลังๆนี่หายไปไหนคะ
ก็ไม่ได้หายไปไหนนะเพียงแต่ผมเนี่ยผมก็จังหวะทางการเมืองตั้งแต่ปีสี่เก้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดพอปฏิวัติผมก็โดนบ้านที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
ใช่ไหมครับพอพอพ้นบ้านที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดมา
ค่ะ
ก็มาเจอปฏิวัติปีห้าเจ็ดอีก นะครับมันก็เลยเป็นช่วงที่เหมือนกับ
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรทางการเมืองนะครับแต่จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ ทำไมถึงที่ที่บอกว่าไม่ได้มีตำแหน่งใดๆทางการเมืองทำไมถึงเลือกจะเป็นประธานพรรคอะคะทำไมไม่เลือกเป็นหัวหน้าพรรคอะคะ
นะครับ หัวหน้าพรรคเนี่ยจะทำหน้าที่เหมือน ซี อี โอเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ ของบริษัท ซี อี โอ ของพรรคทำหน้าที่บริหาร ประธานพรรคเนี่ยเหมือนกับคุมนโยบายภาพใหญ่นะครับแล้วก็มอบนโยบายมาอย่างที่คณะกรรมการบริหาร
ค่ะ และประธานพรรคจะลงสมัครสสหรือลงสมัครหรือจะเล่นการเมืองจะลงสนามอีกไหมคะ
ก็อันนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับก็ไม่ไม่ไม่ได้มีกติกาอะไรก็เป็นเรื่องของความพร้อมเป็นเรื่องของสถานการณ์
แล้วแต่ได้ยังไงคุณสุวัจน์นี่โชคโชนมากอยู่ในวงการการเมืองมานานแล้วแต่ไม่ได้ค่ะ
คือผมเนี่ยนะผมเล่นการเมืองตั้งแต่ปีสามหนึ่งนะมาถึงวันนี้ก็สามสิบห้าปีเนี่ย
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นเป็นรัฐมนตรีมาทั้งหมด ว่าการในเจ็ดกระทรวง นะครับแล้วก็เป็นรัฐมนตรีช่วยอีกสามครั้งเป็นรองนายกอีกสองครั้ง
ค่ะ
ผมก็รู้สึกว่าผมก็ผ่านผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะครับฉะนั้น ความรู้สึกที่จะต้องมีจำถ้าถ้าไม่จำเป็นนะครับก็ไม่อยากจะไปรับตำแหน่งอะไรอยากที่จะเปิดโอกาส ให้กับ คนในพรรคหรือคนรุ่นหลัง
แต่ก็แปลกอ่ะ
นะครับเพื่อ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 ให้มีความต่อเนื่องอ่ะท่านั้นอยากจะถ่ายถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเขา
เพราะว่าคนที่เล่นการเมืองแล้วส่วนใหญ่นี่จะให้ล้างมือเนี่ยลำบากมากแทบจะต้องดึงมือมาล้างกันเลยนะบางคน
ก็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 อย่างนี้ครับถึงบอกว่าผมไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับไปเป็นกรรมการบริหารพรรคหรือไม่จำเป็นจะต้องไปเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
แต่ว่าประสบการณ์ที่เราอยู่การเมืองมาสามสิบกว่าปีเนี่ยเราช่วยพรรคได้ช่วยการเมืองของประเทศได้ในการให้คำแนะนำโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่ง
อืม อ่ะแล้วเวลาปีก
แล้วก็เปิดโอกาสให้พวกลูกน้องเขาอะไรเงี้ย
เวลาปีกกลองการเมืองเชิดฉิงขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่รู้สึกแบบคันไม้คันมือเหรอคะคนเคยเดินหาเสียงคนเคยไปพบปะพูดคุยกับประชาชนเคยลุ้นเวลาเลือกตั้งอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้กว่าครับทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะนะแต่ว่าโดยโดยถ้าพื้นฐานของปกติเนี่ยอยากจะสร้างคนรุ่นใหม่ทางการเมืองอยากจะสร้างคนในพรรคให้เข้มแข็งขึ้นด้วยประสบการณ์ของเราอยากจะเปิดโอกาสให้ทุกๆคน
ค่ะ ค่ะ แต่แล้ว
แต่แต่
อืม
สมมุติถ้ามาถึงสถานการณ์สถานการณ์หนึ่งที่เป็นสถานการณ์อะไรที่สำคัญเป็นความเป็นความตายหรือเป็นเรื่องของประเทศชาติเป็นเรื่องอะไรเนี่ย
ก็ไม่แน่ ใช่ไหม
อันนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเราก็ต้องก็ต้องตัดสินใจ
ผมอาจจะกระโจนลงไปก็ได
ก็ก็ก็มีความเป็นไป้ได้ใช่ไหมฮะ
แต่แล้ววันหนึ่งคุณสุวัจน์ก็เปิดฉากออกมาจับมือคุณกรณ์ในวันแถลงข่าววันนั้นผู้คนนี่ฮือฮากันมากแต่มันเป็นการแถลงข่าวที่อีหลักอีเหลือมากอ่ะ แต่ละคนนะทั้งสองคนออกมาแถลงข่าวแบบพูดอะไรไม่เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
ครับก็อันเนี้ย เหมือนกับว่าผมเป็นประธานพรรคใช่ไหมฮะผมก็ดูในเรื่องนโยบายของพรรค
ค่ะ
แล้วก็ดูปัญหาของประเทศ
ค่ะ
ว่าการเลือกตั้งที่จะมาถึงเนี่ยอีกหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ย เราควรจะโฟกัสเรื่องไหนแล้วก็ความหวังของพี่น้องประชาชนอยากเห็นอะไร งั้นส่วนตัวผมเนี่ยผมมองจากประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ย ผมคิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยพรรคเล็กเสียเปรียบ นะฮะ
จากบัตรสองใบหารร้อยถูกไหมคะ
สอง จะจะด้วยอะไรก็ได้มันอาจจะเป็นกระแสการเมืองที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเหมือนกับ มองพรรคเล็กก็เหมือนกับว่าน้ำหนักที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนเลือกพรรคใหญ่อันนี้ต้องยอมรับ
อืม
นะครับอันนี้ต้องยอมรับไอ้บัตรหนึ่งใบบัตรสองใบเนี่ยผมผมส่วนตัวผมไม่ผมไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญ
เออแต่แปลกอันนี้อันนี้ขอแปลกนิดนึงเพราะว่าสัมภาษณ์มาหลายท่านแล้วนะคะทุกคนจะพูดแบบนี้หมดเลยกติกาอะไรก็ได้
นะครับ ครับ
ไม่สนใจขอให้จบ
ก็วันนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องทฤษฎีเท่านั้นเองว่าหนึ่งใบใครได้เปรียบสองใบใครได้เปรียบแต่ถ้าเราคิดแบบนักกีฬาก็ก็ขอให้กรรมการเนี่ยเซตกติกาที่เป็นธรรมแล้วกันนักกีฬาก็
ค่ะ ก็บอกเรามา
นักกีฬาก็ต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมในการจะปรับหลักปรับปรับกลยุทธ์ปรับยุทธศาสตร์แต่ว่าแน่ๆคือว่าพรรคเล็กเนี่ยจะมีความเสียเปรียบในเรื่องของความไว้วางใจที่พี่น้องประชาชนจะบอกว่าเลือกพรรคเล็กแล้วคุณคุณเข้าไปเป็นนายกนะเลือกพรรคเล็กแล้วคุณไปทำนโยบายเรื่องนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ หรือศักยภาพใช่ไหมอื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 ม
ฉะนั้นเนี่ยพรรคเล็กจะจะมีความเสียเปรียบนิดหนึ่งอะนะ แล้วสองเนี่ย ก็ดูว่าปัญหาของประเทศเนี่ยคืออะไรเลือกตั้งครั้งหน้า แน่นอนที่สุดนะครับผมว่าผมอยู่การเมืองมาสามสิบกว่าปีเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่าเที่ยวเนี่ยพี่น้องประชาชนจะตัดสินใจอยู่บนเรื่องเศรษฐกิจ ใครจะมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้เขา
เพราะมันหลังโควิดใช่ไหม
มันเป็นอะไรที่มันเหมือนกับพายุลูกใหญ่ๆหลายๆลูก ไหลลงมาตอนนี้นะคือ
พายุโควิดพายุยูเครนรัสเซีย
มัน ใช่ทุกเรื่อง สงครามจริงสงครามจริงสงครามการค้านะครับโควิดเงินเฟ้อดอกเบี้ยแพงน้ำมันแพงเขตภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนไป
ทุกเรื่องมาเออ ค่ะ อืม เราจะอยู่กันอย่างไร
มหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไปคือทุกเรื่องเนี่ยใช้คำว่าอะไร
อืม
complicate เหมือนสลับซับซ้อนมากๆ
ไม่ใช่ดูได้แค่ประเทศไทยอย่างเดียวแล้วมันต้องดูบริบททั้งโลกเข้ามาด้วย
คือถ้าพูดตรงๆนะผมคิดว่า ถ้าผมมองข้ามไปเลยนะ
ค่ะ
ผมว่าเที่ยวหน้าเลือกตั้งเนี่ยต้องมีรัฐบาลกับนายกที่ทันสมัย เข้าใจโลกเข้าใจเหตุการณ์ไม่ใช่พื้นๆ
ต้องเด็กไหมคะต้องวัยรุ่นไหมคะต้องคนรุ่นใหม่ไหมคะ
คือ คือผมว่าจะต้องเป็นคนที่ที่มีความทันสมัยแล้วก็มีเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของบริบทของโลกแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงทุกมิติของการเปลี่ยนแปลงให้มาเกิดประโยชน์กับประเทศอะ
เป็นลักษณะความเป็นสากล
ต้องมีความเป็นสากลต้องเข้าใจต้องมองการเมืองระหว่างประเทศออก นะครับต้องมองเศรษฐกิจโลกออกต้องมองมหาอำนาจเศรษฐกิจโลกออกแล้วจะได้มาจัด position ของประเทศไทย
เลยมองคุณกรณ์
ก็ก็ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่บอกผมผมกำลังจะย้อนว่า งั้นผมมองสองเรื่องในเรื่องว่าเป็นพรรคเล็กเนี่ยมันทำประโยชน์ยากสองเรื่องเศรษฐกิจ ก็สองเรื่องเนี่ยมารวมเรื่องกันนะครับว่าถ้าเกิดเรา สามารถที่จะทำพรรคเราเนี่ยให้เข้มแข็งให้ใหญ่ขึ้นแล้วสองเนี่ยเน้นเรื่องเศรษฐกิจ ให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่า เชื่อถือได้เชื่อมั่นนะครับก็เลยมองว่าเอ๊ะงั้นเราก็ควรจะมีทีมเศรษฐกิจเนี่ยมาเสริมมาเสริมพรรคชาติพัฒนาเหตุผลที่มาลงตัวที่คุณกรณ์เนี่ยครับผมว่าคุณกรณ์เนี่ย เขามีอะไรหลายๆอย่างนะ
ค่ะ
คือบางทีเนี่ย เราไปได้ทีมเศรษฐกิจมานะสมมุติเนี่ย คนนี้เคยทำงาน World Bank หรือทำงานธนาคารเก่งๆ อยู่ภาคเอกชนเก่งๆ แต่พอเข้ามาการเมืองเนี่ย implement ไม่ได้
อืม
ก็คือปฏิบัติไม่ได้เพราะอะไรเพราะขาดความรู้ความเข้าใจที่เป็นพื้นฐานที่นักการเมืองควรจะรู้
อืม
ขาดความรู้ว่าประชาชนรากหญ้าเขาต้องการอะไรการสื่อสารกับประชาชนหรือการ implement คือการผลักดันสิ่งที่เราคิดเนี่ยให้มันสำเร็จในทางการเมือง ในสภาจะต้องทำยังไงจะต้องชี้แจงยังไงคือมันเป็นมันเป็นศิลปะของการผสมผสานที่จะต้องนำไปสู่ความสำเร็จฉะนั้น บางทีบางคนบางคนเนี่ยอาจจะเก่งเรื่องเศรษฐกิจมากๆแต่พอเข้ามาสู่การเมืองแล้วเนี่ยอาจ
ไปไม่เป็น
อาจจะไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องมองว่ามันก็ต้องเป็นคนที่เหมือนกับว่ารู้เรื่องเศรษฐกิจด้วยรู้เรื่องประชาชนรากหญ้าด้วยก็คือเข้าใจการเมืองฉะนั้นเนี่ยก็เลย
รู้เรื่องการเมืองด้วย
มองคุณกรณ์ว่าหนึ่งเนี่ยเขาก็เรียนจบทางด้านนี้ใช่ไหมนักเรียนออกฟอร์ด แล้วก็สองเนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งดูแลภาพใหญ่เศรษฐกิจของประเทศนะครับ แล้วก็ในช่วงที่เขาเป็นรัฐมนตรีคลังในสมัยท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกเนี่ย ก็ไม่มีอะไรที่มันเสียหายในเชิงเศรษฐกิจซ้ำร้ายผมจำได้ช่วงนั้นน่ะมีมีวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์บ้านเราเคยมีสองวิกฤตนะต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
สมัยนั้นก็ท่านธารินนิมมานเหมินเข้ามาแก้ไขใช่ไหม
ค่ะ อืม
ตอนเนี้ยตอนตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยคุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลัง
แฮมเบอร์เกอร์
เขาก็เขาก็สามารถที่จะเอาอยู่อ่ะเขาก็ได้รับการยอมรับอย่างนิตยสารทั่วโลกก็ให้เรตติ้งครับเป็นรัฐมนตรีคลังของโลกเป็นรัฐมนตรีคลังของเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ความเป็นนักเรียนนอกความทันสมัยแล้วเขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่เหมือนกับเป็นนักการเมืองรุ่นเก่าเขากลางเก่ากลางใหม่
ค่ะ
แต่ว่าจุดที่เขาเชื่อมโยงกับประชาชนก็คือ เขาเป็นสสกรุงเทพ แล้วก็เป็นสสจากเขตเลือกตั้งด้วย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับทำให้ความเข้าใจประชาชนความเข้าใจพื้นฐานของประชาชนบวกกับความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจและความทันสมัยเนี่ยผมว่าคุณกรณ์ก็น่าที่จะเป็นตัวเลือกที่ลงตัว
ค่ะ
ที่จะมาทำเรื่องเรื่องเศรษฐกิจนะครับคราวนี้ตอบคำถามเมื่อกี้คุณอัญชลีถามว่าแล้วทำไมวันนั้นรู้สึกว่าอีแหลกอีเหลือกันใช่ไหม
ค่ะ อ่า
อารมณ์ของการ
พูดไม่เต็มปากเต็มคำอืม
อารมณ์ การพูดการจาเลยนะผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยผมพูดชัด ผมเนี่ยค่อนข้างชัดนะ
ไม่รวมพรรค
ผมบอกว่าไม่ได้เป็นการรวมพรรคนะพรรคชาติพัฒนาอยู่ผมเชิญท่านกรณ์มาร่วมงานกับพรรคชาติพัฒนา แต่ว่าที่ท่านกรณ์เนี่ย คือว่าความเป็นนักเรียนนอกนะ
ค่ะ
ความเป็นนักเรียนนอกความเป็น เหมือนกับ เป็นผู้ที่เกรงใจกันอะไรอย่างเงี้ย คือท่านกรณ์เนี่ยท่านยังไม่ได้บอกลาคนในพรรค
แต่ลาออกแล้ว
ลาออกแล้วฉะนั้นวันนั้นเนี่ยที่มีการนั่งแถลงข่าวกันเนี่ย
ลาออก
ท่านกรณ์ท่านลาออกจากหัวหน้าพรรคแล้วแล้วก็เป็นสมาชิกพรรคชาติพัฒนาแล้ว
อื
ตั้งแต่คือเป็นก่อนหน้านั้นแล้วเพียงแต่ว่าท่านรู้สึกว่า
ม
ท่านเนี่ยเหมือนกับยังไม่ได้บอก พรรคพวกที่พรรคฉะนั้นเดี๋ยวพอท่านมาพูดข้างนอกแล้วพรรคพวกที่อยู่กับท่านเนี่ยก็จะรู้สึกแหมเหมือนกับว่าเฮ้ยกรณ์ ยังไม่เห็นบอกกันเลยคุณไปบอกคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยนะงั้นท่านกรณ์ก็จะมีความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนกับไม่ไม่
ตะกุกตะกัก
ไม่ไม่ได้พูดอะไรที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะพูดสักหกสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ข้อที่จริงมันเป็นเรื่องของว่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นคนที่เหมือนกับเกรงใจคนแล้วก็รู้สึกว่าเออมันควรจะมีอะไรสักอย่างที่บอกกับคนในพรรคพวกของท่านเสียก่อนเท่านั้นเอง
ค่ะทำไมถึงคือมีมีคำถามว่าอ้าวทำไมก็ไม่พูดกันว่ารวมพรรคกันไปซะเลยเพราะว่ามัน
ก็มันไม่ได้รวมพรรค
ไม่ได้รวมพรรคเพราะมันมีข้อกฎหมายใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้เป็น มันมันมันไม่ได้รวมพรรคเพราะว่าไม่ใช่ว่าคนพรรคกล้ามาอยู่พรรคชาติพัฒนาหรืออะไรมันไม่ใช่อย่างนั้น
เห็นบอกว่ากรณ์และพวก
ก็ก็เป็นเป็นว่า ท่านกรเนี่ยมานะครับท่านลาออกแล้วก็มาเป็นสมาชิกพรรค
ค่ะ มาเป็นสมาชิกหลายวันหรือยังคะก่อนที่จะมีการแถลงข่าว
ก็ น่าจะสักวันหนึ่งอะไรเงี้ยทำนองอะไรอย่างเงี้ยนะก็
วันหนึ่งแต่ว่ามองกันเนี่ยจีบกันเนี่ยนานหรือยังคะ
ก็คือมันเป็นอารมณ์ของ คนที่รู้จักกันอยู่ในการเมืองนะ
เจอกันคุยกัน
เออก็คุยกันผมผมไม่ผมไม่สามารถจะบอกว่าจีบกันนานเลยมันก็เหมือนคนคุยกันแล้วก็ลงตัวก็ตัดสินใจกันอะไรอย่างนี้นะผมพยายามจะมองว่าด้วยประสบการณ์ทางการเมืองของผมเนี่ยผมพยายามจะมองว่ามีใครบ้างมีใครบ้างที่เป็นทรัพยากรบุคคลที่มี
มองไว้เยอะไหมฮะ
มีความหมายมีอะไรก็คุยก็ชวนก็อะไรอย่างเงี้ย
ใช้เวลานานไหมฮะก่อนที่จะมาตกลงที่คุณกรณ์เป็นเดือนหรือเป็นปี
ก็ ผมไม่ถึงขนาดนั้นนะเอาเอาว่าก็ก็
ก็พอเราเห็นพอพอเราเห็นว่าสนามเลือกตั้งกำลังจะมาถึงแล้ว
เอาว่า ก็ผมก็คิดว่าเป็นหน้าที่ว่าผมก็ต้องเตรียมตัวในฐานะที่เป็นเป็นเป็นประธานพรรคนะ
ค่ะ ประธานพรรคค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผมคุยกับคุณกรณ์คุณกรณ์ก็ก็ได้มาทำงานที่พรรคแต่ผมไม่เคยไปคุยอะไรกับคนอื่นนะแล้วก็คุณกรณ์เขาก็บอกว่าเออเมื่อเขามาเป็นสมาชิกพรรคแล้วมาอยู่กับเรากันแล้วเนี่ยเขาก็จะมาช่วยเสริมสร้างทีมเศรษฐกิจ
ค่ะ ตอนเวลาคุยกันใช้เวลานานไหมคะขอขอถามเบื้องหลังหน่อยเวลาคุยกันไม่ใช่ว่าแหมคนวันสองวันนะเธอจะมาอยู่พรรคฉันไหมมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคฉันไหม
ก็เอาเอาอย่างนี้แล้วกันเอาว่าเอาว่า จบกันอย่างเงี้ยจบว่าคุณกรณ์เนี่ยมาเป็นสมาชิกพรรคนะแล้วก็มาช่วยทำงานด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็
อ่า อืม มาเป็นหัวหน้าพรรค
พรรคชาติพัฒนาก็ต้องดูแลนะดูแลสนับสนุน
ค่ะ
ให้คุณกรณ์
เป็นหัวหน้าพรรคด้วยไหมคะ ถ้าได้คุณกรณ์กับพวกมาเนี่ยก็แปลว่าคุณสุวัจน์จะบุกกรุงอีกครั้งหนึ่ง
ก็ การจะเป็นพรรคการเมืองของประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีสสกทม
ฉลองครบรอบ สามสิบห้า ปี ที พี ไอ โพลีน รับโปรโมชั่นสุดคุ้ม สอง ต่อ ทั้งลดทั้งแถม ต่อที่ หนึ่ง ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อที่ สอง ได้สินค้าแถมฟรี เริ่มช็อปกันเลยที่ call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า เว็บไซต์ ที พี ไอ โพลีน ดอท คอม Line at ที พี ไอ พี แอล Lazada Shopee ร้าน ที พี ไอ รักสุขภาพและปั๊มน้ำมัน ที พี ไอ ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนด